ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการประสานความร่วมมือด้านการยุติธรรมของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 ในวันนี้ จากวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่อง ส่งเสริมการประสานความร่วมมือด้านการยุติธรรมของหน่วยงาน ในกระบวนการยุติธรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 เพื่อให้หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมมีความเข้าใจปัญหาในการปฏิบัติงานระหว่างกัน ขับเคลื่อนนโยบายประธานศาลฎีกาและยุทธศาสตร์ศาลยุติธรรมพัฒนาเครือข่าย และประสานความร่วมมือด้านการยุติธรรม รวมถึงการแก้ไขปัญหาข้อขัดข้องที่เกิดขึ้นในการประสานงานร่วมกัน เพื่อให้การปฏิบัติงานร่วมกันมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และเพื่อพัฒนากระบวนการยุติธรรมอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่องในการอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ในการนี้ขอขอบคุณคณะทำงานดำเนินการฝ่ายต่างๆ ตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้อง